สวัสดีผู้ชมช่อง Duckdaydream มาด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำนะครับฟิลเตอร์หนึ่งนะครับที่กำลังฮิต ใน TikTok อยู่ตอนนี้นะครับ มันชื่อว่าฟิลเตอร์ Justin Bieber นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้ง ลิงก์ฟิลเตอร์ไว้ให้นะครับ ก็สามารถกดได้เลยนะครับ ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฟิลเตอร์นี้เป็นยังไงนะครับ นะครับฟิลเตอร์นี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับนะครับ ที่มันฮิตใน TikTok นะครับนี่ครับ นี่ ก็ ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ ในการเซฟฟิลเตอร์นะครับ ก็กดไปที่ ชื่อ Justin Bieber นะครับ ที่ลูกศรชี้นะครับ แล้วก็เลือก บันทึกเอฟเฟกต์นะครับ อันนี้นะครับปึ๊บ เพียงเท่านี้นะครับฟิลเตอร์ก็จะถูกบันทึกไปแล้วนะครับ ก็สามารถเอาไปเล่นได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ